กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่ สวัสดีทุกๆทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel นะครับผมทุกๆคนเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รัชกาลที่ เก้า สาม พศนะครับผม มันเป็นสีทองเหลืองนะฮะ มีคนเขาตามหากัน สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทจริงไหมนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่จริงนะครับผม มันอาจจะมันมันอาจจะเกินราคาเกินหน้าเหรียญนะฮะ คนที่ไม่รู้หนักยิ่งกว่าผมนี่ เวลาดูคลิปแล้วมันจะเข้าใจผิดกันนะครับผม ราคาอย่างเก่งก็ สี่ห้าสิบบาท แล้วก็หลักร้อย หลักสองสามร้อย สี่ห้าร้อย ก็ประมาณนั้นแหละฮะ ไม่ถึงหรอกครับ เป็นหมื่นนะครับผม ต่อให้ผมเป็นมือใหม่ผมก็ดูรู้นะครับผม ท่านผู้ชมก่อนจะดูคลิปหลายๆช่องก็ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผม ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ ช่องไหนที่เขามีหน้าร้าน อันนั้นเขารับซื้อกันจริงนะครับผม อันนั้นผมไม่เถียงนะฮะ แต่ถ้าที่ไม่มีหน้าร้านนะครับ อันนั้นน่ะตัวดีเลยครับผม ก็จะมีสามพศนะครับ มันจะมี สองห้าสามเก้า และสองห้าสี่ศูนย์ สองห้าสี่หนึ่ง สามพศนะครับผม ราคามีนะครับผม มีเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับผม แต่ไม่ถึงนะครับ เป็นหมื่นนะครับผม มันจะมีบางช่อง เอ ไอ นะครับผมไม่อยากจะพูดช่องนะครับผม รับซื้อเหรียญเอ่อ ราชการเท่านี้เท่านี้เป็นแสนเป็นล้านจะบ้าหรือเปล่าครับเหรียญโอ้โหเหรียญบาทเหรียญห้าสิบสตางค์อะไรอย่างเงี้ย ซื้อเป็นสามแสนมั่งสี่แสนมั่งเป็นหมื่นมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม นี่ขนาดผมมือใหม่นะครับผม ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้ในตายเลยนะฮะหลงเชื่อตายเลยนะครับผม แล้วถามว่ารับซื้อติดต่อได้ไหมครับติดต่อไม่ได้นะครับผมคอมเมนต์ก็ไม่ได้นะฮะ อย่างนั้นเขายังเอามาทำคลิปลงกันเลยนะครับผมและผมนี่มีเหรียญเยอะกว่าเขาอีกนะฮะ บางคนคอมเมนต์ถามว่าทำคลิปทำไมเอาเป็นว่าเหรียญผมอะเยอะกว่า ไอ้พวกคลิปอะไรนะ เอ ไอ ซะอีกนะฮะ ผมไม่อยากจะพูดนะครับผม รับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนมันไม่ใช่นะครับผมเหรียญสิบบาทห้าบาทเป็นแสนโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อนะครับ มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งครับบอกว่าช่องญี่ปุ่นอ่า หรือพ่อค้าขายผลไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ รับซื้อเป็นแสนห้าบาทเป็นแสนแบงค์ยี่สิบรับซื้อสองสามแสนโอ้โหจะบ้าตาย ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับผมไม่ได้รับซื้อเหรียญและไม่ได้รับซื้อแบงค์นะครับผมขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ หากท่านผู้ชมชอบไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับบางคนก็บอกหาว่าให้ผมไปศึกษา ผมมาศึกษาไว้แล้วครับแต่ผมมาพูดไม่เก่งพูดไม่ถูกฮะประมาณนั้นแหละครับไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับผม หากพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณครับ เหรียญที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็เต็มที่ก็หลักหลักร้อยหลักพันแค่นั้นนะ ไม่เกินสองสามร้อยสี่ห้าร้อยประมาณนั้นแหละฮะมันก็มันจะมีปั๊มซ้อนบางอันก็แค่สี่ห้าสิบบาทประมาณนั้นแค่นั้นเองครับ ไม่ถึงนะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนไม่ถึงนะฮะ เราไปดูคลิปกันต่อเลยครับผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับผมกลัวพูดผิดครับผมขอบคุณครับ ที่ทำไมต้องถ่ายสองสองรอบเพราะว่ามันถ่ายรอบแรกมันถ่ายไม่ชัดนะครับขออภัยด้วยนะครับผมก็เลยต้องจำเป็นต้องถ่ายสองรอบนะครับขอบคุณครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ